ก็สวัสดีครับ ผม Neverdie TV นะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Ragnarok ของค่าย Gravity กันนะครับ ผมเพิ่งเปิดได้ไปหมาดๆไม่นานมานี้นะ ประมาณ 1 อาทิตย์ละมั้ง ก็วันนี้อยู่ในช่วงซีรีส์ 5 กรัมนะครับ ผมจะพามาฟาร์ม map Juno Field 06 นะ หรือที่เรียกว่า map Sleeper เล็กกันนะครับผม ก็มันจะมี Sleeper ใหญ่นะ ที่มันจะเป็นมี Sleeper กับ Harpy นะ แต่ว่าผมพามาฟาร์ม map นี้เพราะว่ามันอันตรายน้อยดี อีกอย่างคนมันน้อยกว่า ผมก็เลยพามาฟาร์ม map นี้ ที่นี่ก็จะมีมอนอยู่ 2 ตัวนะครับ จะมี Sleeper กับตัวดอกนะ 2 ตัวนี้เลย map นี้ก็จะสามารถมาเวลได้ตั้งแต่ 75 ถึง 99 เลยนะ ถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะครับ ของดี map นี้ก็คืออีลูเล็กกับดินใหญ่นั่นเอง ซึ่งพ่อค้าเขาจะตั้งรับกันอยู่ที่ก้อนละ 2,400 ถึง 2,500 นะครับ แล้วแต่ร้านนะ แต่ว่าถ้าเราไม่รีบอ่ะ เราสามารถนำไปตั้งขายในราคาที่ 2,600 ก็ได้นะ ราคาที่สูงกว่าก็คือ 2,600 ก็น่าจะมีคนมาซื้อนะ ก็น่าจะออก แล้วก็ที่นี่ก็จะมี rare item อย่างเช่นดามาคัต2รูนะครับผม แต่ว่าคลาส3เนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันนะดามาคัต2รูเขาจะใช้เน้นเป็นอาวุธเช่า หรือไม่ก็อาวุธทองมันจะดีกว่านะสำหรับเพื่อนๆที่ไปไม่ถูก ก็ให้เพื่อนๆ warp จากกิฟเฟนไปที่นากานะครับ ให้ warp จากนากาต่อไปที่จูโน่นะ
What? What the fuck?
2,000 years later.
ที่จูโน่นี่ก็จะเป็นที่เปลี่ยนอาชีพคลาส3อีกหนึ่งอาชีพนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำให้ดูกันดีกว่าว่าเปลี่ยนอาชีพยังไง เปลี่ยนเป็น High Novice ยังไง เปลี่ยนเป็น High Tip High Sword หรือว่า High Mage ยังไงครับ โอเค จากจูโน่ให้เดินลงมาล่าง1 map นะครับ แล้วก็ไปทางขวาอีก1 map แล้วก็ขึ้นข้างบนอีก1 map ก็ถึงแล้วนะสำหรับ map นี้นะ พีทสามารถมา save warp ได้นะครับ มา save warp ขายกันได้เลยนะ map นี้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะ แค่เอาพีทของตัวเรามา save warp กันไว้จะดีกว่านะ ไม่ต้องเสียเวลาเดิน ส่วนใหญ่ตัวที่จะมาฟาร์ม map นี้แล้วดีก็จะเป็นพวก Hunter Rogue แล้วก็ Crusader นะซะส่วนใหญ่เลย ยิ่งเป็นอาชีพ Rogue ยิ่งดีเลยครับผม เพราะว่ามันมี skill auto steal นั่นเอง ส่วนอาชีพอื่นก็มาได้นะครับ ไม่ผิดมาได้หมดทุกอาชีพเลย แต่ว่ามันจะสู้เขาไม่ได้ มันจะช้านั่นเอง map นี้ก็จะเป็น map เถื่อนอีกหนึ่ง map เลยนะครับ ที่มันมีการแจมกันเกิดขึ้น แจมกันแบบยับเลยอะส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากฮันเบิลซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าอาชีพฮันเนี่ยโกงโกงสุดละฮัน sniper ranger โกงโกงเกิน โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า5 bubble gum อ่ะผมจะได้ขยะกับดินใหญ่แล้วก็อีลูเล็ก รวมกันแล้วขายได้กี่ Zeny นะครับ โอเค ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยนะว่า Sleeper มันจะมีขนาดกลางนะครับผม แล้วก็เป็น monster ไร้รูปร่างนะ ถ้าใครจะใส่ตีไร้รูปร่างมา หรือว่าจะใส่ตีขนาดมาก็ได้นะครับผม และมันก็จะแพ้ธาตุไฟถึง 175% เลยนะ ก็เลือกดูกันนะครับว่าจะใช้อะไรมา ทำให้จบมอนได้ไวที่สุดนะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลย Subscribe เนี่ยมันเป็นอีกอย่างนึงเลยนะที่เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป YouTube อย่างเราเนี่ยได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ โอเค เมื่อครบ 5 กรัมเรียบร้อยแล้ว ขยะทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะ ก็จะมีขยะฟินแซน 89 อัน แล้วก็ ดามาคัตอีกอันนึง แล้วก็แซนคำ 390 ชิ้น แล้วก็กิจ 448 ชิ้นนะครับ แล้วก็ขยะดอกอีกนิดหน่อย รวมแล้วก็ขายขยะได้ 226,000 นะ กดขายไปเลย ส่วนอีรูเล็กนะครับ ผมไปดูร้านค้ามาเมื่อกี้ก็พ่อค้าตั้งรับกันอันละพันนะ 26 อันก็ตีไป 26,000 นะครับ แล้วก็ดินใหญ่ 5 กรัมก็ได้ทั้งหมด 249 ชิ้นนะครับผม ก็ถ้าไปโยนพ่อค้าก็ชิ้นละ 2,400 2,400 คูณ 249 ก็จะได้ 597,600 นะครับ เมื่อนำ 597,600 มาบวก 26,000 แล้วก็บวก 226,000 5 กรัมก็จะได้อยู่ที่ 850,000 Zeny นะ ซึ่งกรัมในตอนนี้จะกล่องละ 250,000 นะครับผม จะบรรจุกล่องละ 10 อันนะ กล่องหนึ่ง 250,000 ในตอนนี้นะครับ ในตอนที่ผมทำคลิป ซึ่งผมใช้ไปครึ่งกล่องก็จะอยู่ที่ 125,000 นะ นำมาลบกับ 850,000 จะเท่ากับ ก็ดินใหญ่ 249 ชิ้นนี้ก็ให้เลือกเวลามาฟาร์มเอานะ ที่ผมได้เยอะขนาดนี้ก็ที่ 5 กรัมผมได้เยอะขนาดนี้ ผมเลือกเวลาฟาร์มนะ ฟาร์มเวลาที่คนมีน้อยถึงปานกลางนะครับ ถ้าคนมีเยอะจะไม่สามารถฟาร์มขนาดนี้ได้นะ เพื่อนๆก็เลือกเวลาฟาร์มกันดีๆนะครับผม เพราะว่ามันมีผลมากเลย กรัมช่วงนี้แพงมากนะครับ มันก็ราคาขึ้นตามราคา M ที่ตกลงนะครับ ยิ่ง M ตกเท่าไหร่ของแคสก็จะแพงขึ้นนะ ก็ถ้าเอาดินใหญ่ไปเพิ่มมูลค่านะ มันจะมีวิธีเพิ่มมูลค่าดินใหญ่อีกนะครับผม ให้มันขายได้ราคาสูงกว่านี้นะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมพาไปเพิ่มมูลค่ากันดีกว่า ถ้าไปเพิ่มมูลค่าแล้วน่าจะขายได้ 5 กรัมเนี่ย น่าจะขายได้เป็น 1M 1M กว่าเลยนะครับผม ก็ถ้าผลตอบรับดี เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปดีๆ ดีกว่านี้ให้ดูกันนะครับผม ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม